สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วทุกวันศุกร์ วันนี้ nong-nine พาทุกคนไปชมบรรยากาศสุดชิล กัญญาคาเฟ่เป็นคาเฟ่และร้านอาหาร ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดปทุมธานี โดดเด่นด้วยบรรยากาศธรรมชาติที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนา ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและสดชื่น พนักงานเดินมาต้อนรับถึงรถกันเลย ร้านเขาก็มีที่นั่งหลากหลายโซน ทั้งโซน indoor และ outdoor โดยเฉพาะโซนกระโจมสามเหลี่ยมและซุ้มที่นั่งเปิดโล่งริมทุ่งนา อาหารมีโปรเป็นเซตราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท จะมีปลากระพงทอดน้ำปลา ตัวโตๆ ราดด้วยน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน ตามมาด้วยแกงคั่วหอยขม อัดเน้นด้วยเนื้อหอยที่แกะแล้ว ยำวุ้นเส้นโบราณรสชาติจัดจ้าน โป๊แตกหม้อไฟ รสชาติเผ็ดจัดจ้านเลยทีเดียว และฟรีเครื่องดื่ม และเมื่อมาถึงร้านแล้วเมนูจานเด็ดที่ต้องสั่ง หมูกรอบผัดพริกเกลือ และยำปลาชะเมิน ยกเว้นข้าวผัดกุ้งไม่ขอแนะนำให้สั่งนะคะ รสชาติไม่ผ่าน อิ่มของคาวตามมาด้วยของหวาน ขาดไม่ได้เลย เค้กช็อกโกแลต ตามมาด้วยบัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อน และลูกตาลนมสด สำหรับวันนี้หวังว่าจะเพลิดเพลินกับการเที่ยวชมกัญญาคาเฟ่ ร้านคาเฟ่ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติและการตกแต่งที่อบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆ ริมทุ่งนา หรือจะเป็นการนั่งชิลๆ ชิมเมนูอร่อยๆ ทั้งอาหารคาวและหวาน ถ้าใครชอบคาเฟ่แนวธรรมชาติ หรือมองหาสถานที่พักผ่อนที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ กัญญาคาเฟ่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าลองมาเช็คอินสุดๆ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเป็นแรงบันดาลใจในการหาสถานที่พักผ่อนวันหยุด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับคาเฟ่และสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ